สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า วันนี้ยายตามาทำบุญวัดพระธาตุพนมจ้าเป็น พิธีมากับพระอาจารย์ พระอาจารย์นุ่มจ้าวัดป่าสุคนธลักษณ์ดอนมะกอกนะคะ มาเฮ็ดพุทธาภิเษกเหรียญพระธาตุพนมค่ะ รุ่น พระพุทธธรรมรักษาประชานาถค่ะ ที่สิเอาไปเองที่ซอยพระอาจารย์นม วัดป่าสุคนธลักษณ์ดอนมะกอนะคะ เพราะว่าพิธีเพิ่นสิเริ่ม อีก จักหน่อยนี่ค่ะ3 โมงเช้า พวก คนที่นับถือเลื่อมใสใน กับพระอาจารย์นมนี่ค่ะหลวงพี่นมนี่ เพิ่นก็สิมาร่วมกันหลายจากกรุงเทพจากหลายๆหม่องค่ะ คนมาหลายคักแล้วก็ พระประธานที่มาเฮ็ดมื้อนี้ค่ะ เพิ่นมาจาก เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีค่ะ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครค่ะ เพิ่นมามื้อนี้ค่ะ แล้วก็มาพวก ท่านด็อกเตอร์พวกอันนายใหญ่ๆจากกรุงเทพค่ะ มาร่วมกันหลาย ค่ะจังใดยะตาสิ เฮ็ด คลิปวิดีโอส่งให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะยายตามานะคะ อากาศก็ดีงามงามค่ะพระธาตุพนมยายตามาทำบุญหลายเทื่อแล้วค่ะจ้าไปกันค่ะ นี่แหละจ้าพระไพริพินาศนะคะเป็นพระที่ ยายตาไป รอตัว2-3 อาทิตย์ที่แล้วนี่นะคะเพิ่นก็เอิ้นอัญเชิญมาที่อยู่วัดพระธาตุพนมนี่ค่ะ จำลองที่องค์เล็กนี่เป็นจำลองในที่องค์จริงค่ะ ที่ยายตาไปรอมา2-3 อาทิตย์ที่แล้วนี่ค่ะเพิ่นค่ะเพิ่นมาทำพิธี หน้าองค์พระธาตุพนมเลยค่ะ นี่แหละค่ะ บายศรีพิธี พุทธาภิเษกค่ะมื้อนี้ในองค์พระธาตุพนมจะบริเวณองค์พระธาตุพนม สวยงามมื้อนี้ก็ ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามค่ะสีฟ้า ค่ะได้มีบุญหลายได้มามื้อนี้ค่ะ มีบุญหลายพวก แขกเพิ่นก็มีแต่ เลื่อมใสตั้งใจเต็มใจมาค่ะ จากกรุงเทพจากหลายๆหม่องค่ะ นะคะองค์ประธานเพิ่นก็สิ เนี่ยค่ะ พิธีเพิ่น จ้านี่ก็สิเป็น ท่านเจ้าคุณมาจากที่มาจากกรุงเทพค่ะเพิ่นก็สิ ค่ะ จ้าเบิ่งแหน่ยายตามานั่งนำกับสาวๆจากเรณูนครค่ะเบิ่งชุดเพิ่นค่ะชุดประจำของเพิ่นเรณูนครสวัสดิ์ชุดหยังวะค่ะ ชุดผู้ไทยค่ะ สวยงามเป็นประจำของอันชาวเรณูนครเลยเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะคันคนบ่เคยเห็นค่ะนี่ล่ะเห็นแต่ในรูปนี่ของจริงตัวจริงค่ะ จ้า เป็นงานที่สองวันนี้ที่ยายตามาทำบุญที่วัดพระธาตุพนมนะคะ อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำบุญกลุ่มด้วยกันนี่แหละ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
ตั้ง
นะครับผม
ย้าย
ขออนุญาตนะครับนำเรียนกรรมการ
เททองทองเทหล่อพระเนี่ยมาสถานที่บริเวณวัดพระธาตุพนมเลยนะคะ
และสถานที่ นะครับเพื่อเป็นขั้นตอน
แต่อยู่ข้างนอก
นะครับที่ได้ฟัง
คือเป็นท่านอัยการจากกรุงเทพค่ะ
นะครับเมื่อ พระคุณ
มาทำ
นะครับสมเด็จองค์ประธานนะครับได้มาถึงบริเวณ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
พิธีแล้วนะครับในลำดับแรกนะครับผมจะได้เรียนเชิญท่านธนากรเสรีบุรีนะครับรองประธานกรรมการอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย